ช่วงปีก่อนนะครับ ก็มีผมเป็นร้านแรก พอผ่านไปปีหนึ่งก็เริ่มมีคู่แข่งนะครับผมเราก็เลยต้องเลือกผลิตภัณฑ์ จะเลือกที่มีคุณภาพที่ดีครับ มีเกรดที่ดี แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราชิมเองเรารู้สึกว่าอร่อย เราก็อยากให้ลูกค้าได้รับความอร่อยเหมือนกันใช่ครับ
The things that you said.
ผมบูมวิวัฒน์พวงวัดโพนะครับผมเป็นเจ้าของร้านพอเพลินเฮาส์คาเฟ่ครับ ตั้งอยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับ อยู่ในเขตกำแพงแสน อยู่ในเส้นกม ยี่สิบเก้า นะครับ ก็วิ่งเส้นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับผมวิ่งเข้ามาได้เลย ก็จริงๆผมเป็นคนชอบทานกาแฟอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ชอบลองกาแฟหลายๆพันธุ์หลายๆแบบ แล้วก็รู้สึกว่าอยากมีร้านเป็นของตัวเองครับผมก็เลยค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ลองชิมลองดื่มที่คาเฟ่ที่อื่นก่อน แล้วก็ค่อยๆเก็บตังค์มามาเปิดคาเฟ่เล็กๆนี่นะครับผมใช่ จริงๆอยากได้เป็นมินิมอลเนี่ยครับ เรียบๆแต่พอแต่งมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามันน้อยเกินไปก็เลยรู้สึกว่าให้มันได้แบบ homey homey นิดหนึ่งให้มันน่ารักขายความน่ารักนะครับผม จะเลือกที่มีคุณภาพที่ดีครับ มีเกรดที่ดี แล้วก็ถ้าเรารู้สึกว่าเราชิมเองเรารู้สึกว่าอร่อย เราก็อยากให้ลูกค้าได้รับความอร่อยเหมือนกันใช่ครับก็เลยเลือกจากจุดนี้มากกว่า เรื่องราคานี้ก็เดี๋ยวค่อยมาวัดกันอีกทีหนึ่ง เป็นตัวมัทฉะ green tea powder ครับผมใช่ครับเวลาใช้แล้วเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมมีสีที่สวยครับ แล้วก็เวลาร่อนแป้งครับเขาร่อนได้ง่ายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยครับผมทำให้เวลาตีเข้ากับนมแล้วสีสวยครับ รสชาติก็มีความเข้มข้นของมัทฉะดีครับผมมีความหอมอร่อยลงตัวครับ ก็จะทำเป็นมัทฉะลาเต้นะครับ แล้วก็ตัวน้ำผึ้งมะนาวมัทฉะผมก็จะได้ตัวมัทฉะที่ที่สู้นมครับ มีความหอมใช่ครับผมแล้วก็มีความลงตัวของเมนูของเขาใช่ครับตัวน้ำผึ้งมะนาวมัทฉะมีความสดชื่นครับ มีเปรี้ยวหวานครบเลยครับผม แล้วก็กินคู่กับตัวมัทฉะจะจะเข้ากัน มีความเปรี้ยวหวานหอมตัวมัทฉะ เรื่องสีสวยครับ เวลากินคนเข้ากันก็สีออกเขียวๆลงตัวครับลงตัว ก็ศึกษาการตลาดครับผม แล้วก็กำหนดกลุ่มเป้าหมายว่าเราจะขายให้กลุ่มนี้ในราคาเท่าไหร่ กลุ่มนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ แล้วก็ราคาที่ใกล้เคียงกับราคาที่เราจะขายครับผม
I closed the chapter.
ก็มีความยากนะครับ ยากในในการคิดสูตรครับผม
Chase what I'm after.
ช่วงปีก่อนนะครับ ก็มีผมเป็นเป็นร้านแรก พอผ่านไปปีหนึ่งก็เริ่มมีคู่แข่งนะครับผม เราก็เลยต้องเลือกผลิตภัณฑ์ แล้วก็เราต้องมาดูกลุ่มเป้าหมายของเราครับ ว่าเขา
Last night
สู้ราคาได้แค่ไหน
I was fast asleep.
ศึกษากลุ่มเป้าหมายครับ ว่าเราจะเลือกขายให้กลุ่มเป้าหมายแบบไหน แล้วก็คุณภาพผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำมาขายครับผมใช่ แล้วก็การวางแผนบริหารรายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะได้เหมือนอยู่รอดไปได้ครับผมใช่ ก็ร้านจะเปิดทุกวันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์หยุดวันที่หนึ่งกับสิบหกนะครับ เปิดเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับผม ก็ถ้ามาจากทางกำแพงแสน เส้นนครปฐมก็จะวิ่งเส้นกมยี่สิบเก้านะครับ วิ่งมาทางกาญจนบุรีครับผม ติดตามได้ทางช่องทางเพจ Facebook นะครับ พอเพลินเฮาส์คาเฟ่ครับผม ก็เข้ามาที่ร้านได้นะครับ ที่ร้านก็มีโต๊ะว่างนั่งชิล มีเบเกอรี่ของว่างให้ทานนะครับ มีเค้ก มีน้ำ มีกาแฟครับผม ก็ฝากร้านด้วยนะครับ
Oh, yeah. Back again, till I never come down. My head in my hands now.